ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ รื้อแล้วนะครับ ตัวจ้าวพลังนะครับ TF 105L 10 แรงครึ่งนะครับ ก็กองอะไรนี่จะอยู่ทางนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับ ก็เมื่อวาน ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆลูกค้าเขามารับตัว110นะครับ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูก็ถ่ายไม่ทันนะครับ พอดีลูกค้าเขารีบนะครับ ก็เดี๋ยวจะ แปะคลิปไว้ให้ดูนะครับ ตัว110หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปตอนติดเครื่องอย่างเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ ว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเสียงนะครับ มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยว ตัดคลิปให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ
คดี
นะครับ ก็หลังจากที่ดูคลิปแล้วก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็เครื่องอย่างเดียวก็ 6,000 นะครับ แล้วก็ค่าอะไหล่ 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็อะไหล่แท้นะครับ แต่เปลี่ยนไม่หมดนะครับ ตัวนั้นจะเปลี่ยนแต่ ชุด ลูกแหวนนะครับชาร์ปอะไรพวกนี้ปอกไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนไม่ได้เปลี่ยนนะครับแล้วก็ฟิตระบบมันเครื่องใหม่ทั้งระบบเลยนะครับ ก็ จากในคลิปถ้าดูนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนควงเนี่ยแค่ควงเฉยๆก็น้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นล้อแล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นระบบน้ำมันเครื่องที่สมบูรณ์ใช้ได้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ตอนติดเครื่องนะครับ คือ เครื่องตัวเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องควันขาว ก่อนหน้านั้นที่ทำคลิปไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับซึ่งตอนแรกอ่ะก็ คิดว่าน่าจะ แหวนมันหลวมนะครับแล้วมันก็เลยกวาดน้ำมันเครื่องกลับไม่หมดนะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่รื้อดูนะครับแต่ หลังจากที่รื้อดูแล้วนะครับ ก็ได้ค้นพบสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเตะเนี่ยตัวเตะปั๊มเนี่ยเบลเตะปั๊มเนี่ยมันคอนได้นะครับ ซึ่งก็ยังงงอยู่ว่า เครื่องเนี่ยตอนแรก ปั๊มชิมปั๊มก็ลองไปแค่แผ่นเดียวนะครับตัดปะเก็นแบบบางสุดเนี่ยลองเลยนะครับปอนหัวฉีดก็ไม่ได้อัดนะครับพอเวลาติดเครื่องสะดุดมีควันขาวนะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ไงก็เลยถอดฝาข้างออกมาดู มาเจอตัวนี้มันสึกนะครับ แล้วก็เลยตัดปะเก็นเนี่ยลองไปนะครับสรุปพอติดเครื่องก็ยังเป็นอีกนะครับเพราะว่าไอตอนเราตัดปะเก็นใส่เนี่ยพอเราเอามือจับเนี่ยมันแน่นอยู่แล้วมันแน่นแน่ๆนะครับแต่พอมันไปอยู่ในเครื่องครับเครื่องมันเหวี่ยงนะครับแรงอัดมันสูงครับ ก็ปะเก็นขาดหมดเลย ก็เลย เอาเบี้ยวของ 95 เมื่อตัวที่แล้วครับใส่ให้เขาไปแทนนะครับก็ หายนะครับแต่ก็ยังมีควันขาวหน่อยๆก็ไปไล่ที่หัวฉีดนะครับหัวฉีดไม่ดีนะครับ ก็เจ้าของเขา เอาไป สูบน้ำในสวนปาล์มนะครับ30กว่าไร่นะครับที่จังหวัดตราดนะครับก็ ตัวนั้นก็จบงานไปนะครับ ทีนี้ก็เหลือตัวเจ้าพลังนะครับ คือ หลังจากที่ลงคลิปเจ้าพลังไปเนี่ยคือจะสังเกตได้ว่าคนจะเข้ามาดูกันเยอะมากนะครับก็คือส่วนใหญ่จะสนใจกันนะครับเพราะว่า เครื่องตัวเจ้าพลังเนี่ยก็รู้กัน ก็จะมีสรรพคุณเรื่อง ชาร์ปละลายไม่ก็ข้อขาดนะครับมีปัญหานะครับระบบมั่นเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพเครื่องที่ไม่เคยถอดนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูนี่ก่อนเลยให้ดูปลอกสูบก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้คือสภาพปลอกสูบนะครับ ยังใช้ได้นะครับวิธีทดสอบว่าปลอกสูบเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในปลอกนะครับแล้วเอามือเนี่ยลูบให้หมดทั้งปลอกเลยทั่วทั้งปลอกเลยนะครับเน้นว่าทั่วทั้งปลอกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้ลองเอาเล็บเกี่ยวดูถ้าเล็บเกี่ยวแล้วไม่ติดแสดงว่าใช้ได้นะครับก็คือถ้าเอามือลูบล้วงเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเอาเล็บเกี่ยวเนี่ยปรากฏว่าหลุดออกมาแล้วมันไม่ติดเล็บเลยเนี่ยแสดงว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันเริ่ม มี เป็นร่องนะครับเป็นร่องเริ่มกินแล้วอันนี้ก็แนะนำว่าควรเปลี่ยนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไปเดี๋ยวมันจะ มีปัญหานะครับแรงอัดไม่ดีมั่งนะครับหรือไม่ก็ น้ำมันเครื่อง ขึ้นหัวลูกสูบนะครับ ก็หม้อน้ำดีไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ แล้วก็ ไอตัว บูทตัวนี้นะครับไอตัวปลายก้านเนี่ยก็เริ่มมีอาการสึกหน่อยๆนี่นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวถอดเปลี่ยนได้ไม่เป็นไงนะครับ ก็อันนี้ ทิ้งไว้ให้มัน ผงมันลงนะครับ ก็เฟืองมันก็จะ ตามอายุการใช้งานนะครับมันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แต่มันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่ากะว่าไม่ทำขายนะครับ รื้อเครื่องทุกครั้งอย่าลืมนะครับโอลิงตัวนี้นะครับตัวละ5 บาท 10 บาทเปลี่ยนทุกครั้งนะครับอุ่นใจไว้ก่อน นะครับไม่งั้นน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นเดี๋ยวเสียเวลารื้ออีกรอบนึงนะครับ นี่เลยโอลิงตัว5 บาท 10 บาท นะครับ เดี๋ยวหาโอลิงของเดิมให้ดูก่อนนะครับนี่นะครับนี่โอลิงของเดิมนะครับ ถอดทุกครั้งเปลี่ยนทุกครั้งนะครับอุ่นใจดีกว่านะครับ ทีนี้ มาช่วงนาทีระทึกใจนะครับ ลุ้นเหลือเกินนะครับว่าตอนรื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นข้อเบอร์ไหน อันนี้ให้ดูลูกถ่วงก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เห็น F110 นะครับ ฟืบหมุนออกมา โอ้สายวิ่งเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ เบอร์ STD นะครับโอ้ยแน่นอนมากนะครับ ตัวนี้ก็เลยว่าตอนแรกว่าจะขายทีนี้พอมันเป็นข้อเบอร์ STD เลยไม่ขายแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ใช้เองนะครับจะเอาไปทำเครื่องล้างรถนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นข้อเบอร์ STD จริงๆนะครับ อันเนี้ยคือก้านสูบนะครับของเขาที่รื้อมานี่นะครับ NF 110นะครับ เดี๋ยวเลื่อยดูเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ นี่ชามอยู่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนชาร์ปใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าเห็นไหมมันหมดแล้วข้างนึงนะครับ เดี๋ยวถอดน็อตให้ดูก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จ้าวพลังนี่ ที่เจอมาก็ มันก็จะไม่เป็นเบอร์ STD แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะการกินของเขานะครับ เห็นไหมครับ STD นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวถอดอีกอันให้ดูนะครับ นี่นะครับ STD นะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ถอดออกมาแล้วเนี่ยก็อันนี้เป็นหัวลูกสูบของเขานะครับ นี่มีตายันมานะครับ หัวลูกสูบนี่มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆครับมันจะเป็นถ้าเพื่อนๆดูครับเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยแนะนำไม่ใส่นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะพา ลูกสูบเนี่ยเบรกก็คือแบบว่าพอติดอยู่ปุ๊บอยู่ดีเครื่องมันหยุดหมุนไปเลยนะครับ ก็คือลูกติดนะครับ แล้ว คันว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ลูกนึงก็ประมาณ500กว่าบาทของแท้นะครับ ทีนี้ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีเขาส่งมาให้นะครับ เป็นพอดีเจ้าของเขาใช้105อยู่นะครับ แต่ว่าเขาจะอัพ115นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพพอใช้ได้นะครับ ก็โอเคไปประหยัดตังค์ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นฝามือหมุนเขานะครับ จะสังเกตได้ว่าปากมันแตกนะครับ ก็เลย เดี๋ยว สั่งไอตัวไอ้นี่มาแล้วนะครับ สั่งฝามือหมุนมาใหม่นะครับ ก็คือ เอาเป็นแบบที่ปากไม่แตกนะครับ จะได้สวยๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะต้อง มันเป็นรอยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันเป็นรอยกินแล้วนะครับ แล้วก็เลย ได้ทำการสั่งฝาใหม่มาแล้ว นี่นะครับ จ้าวพลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สังเกตเนี่ยมันจะอยู่งองแงงงแงกได้นะครับ ก็เฟืองปั๊มนี่ก็ใช้เป็นของเทียมก็ได้ไม่ต้องใช้ของแท้ก็ได้นะครับ ก็สั่งมาแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นตัว ปลายข้อนะครับ นะครับ อันนี้ตัว250 บาทนะครับ แล้วก็นี่อันนี้เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเทียมนะครับ130 บาทนะครับ แล้วก็สั่งฝาครอบวาล์วมาใหม่นะครับ อันนี้250นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูฝาสูบกันนะครับ อันนี้คือฝาสูบ โอ้โหสวยกิ๊บเลยนะครับ ไม่มีรอยจมนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว จะใส่ ใบปัดลวดนะครับ ล้างหน้าหน่อยแล้วก็เดี๋ยวบดวาล์วนะครับ แล้วก็ อันนี้ตัวปั๊มก็เพิ่งเปลี่ยนลูกปั๊มไปนะครับ เป็นของ มาวินนะครับ คันว่าจะเบิกของแท้ใหม่ก็ไม่น่าไหวนะครับ ของแท้ก็ อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ นี่อันนี้เป็นฝามือหมุนเดิมเขานะครับโอ้โห เขาตีงอเขาตีซะงอเลยนะครับและนี่พอเวลายกแล้วหมุนเนี่ย มันเจ็บมือนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ เพราะว่าคั้นว่าจะหามือสองมาใส่มือสองก็ราคาก็แพงพอๆก็เบิกใหม่ก็เลยเบิกใหม่ดีกว่านะครับ ทีนี้มาดูลูกถ่วงกันนะครับ โอ้โหลูกถ่วงนี่แน่นมากนะครับยังแน่นปึ๊กนะครับ เดี๋ยวจับเขย่าให้ดูนะครับ แน่นมากนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ แน่นอึกนะครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวให้ดูลูกปืนข้อนะครับ นิดเดียวเองนะครับ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาใช้ดูแลดีนะครับเขา ขยันถ่ายมันเครื่องบ่อยนะครับลูกปืนเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานนะครับ คือ หลักๆเลยเนี่ย ยันมาเนี่ยในตระกูล TF เนี่ยครับ ไอ้ระบบมันเครื่องเนี่ยมันจะง่ายกว่าคูโบต้านะครับมีแค่โอลิงตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะมีตัว เฟืองปั๊มมันเครื่องนะครับแล้วก็โอลิงเฟืองปั๊มเนี่ยครับเนี่ยหลักๆมีแค่นี้เองนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรอยเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ อย่างจ้าวพลังเนี่ยสำคัญก็คืออย่างที่เคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็คือลูกปืนข้อ2ตับเนี่ยนะครับสำคัญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คือไหนๆก็ถอดมาแล้วก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับอุ่นใจกว่านะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ระบบมันเครื่อง ก็ทำบูทตัวนี้ให้ดีเปลี่ยนโอลิงเช็คโอลิงให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคูโบต้านี่เขาโอลิงเขาจะเยอะถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับแต่ยันมาเนี่ยมีแค่ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไอ้ตรงเฟืองปั๊มจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่เก็บงานตรง บูทปลายข้อตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวเฟืองปั๊มนะครับให้มันแน่นย้ายมันคอนแค่นี้เองครับแค่นี้ก็ใช้ยาวๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอ่างข้างในก่อนนะครับ ข้อนี้ยังสวยสวยมากนะครับ ยังเป็น STD เดิมกิฟเลยนะครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะเอามาทำขาย ทีนี้พอถอดมาเห็นมันเป็นเบอร์ STD ก็เลยไม่ขายแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีกันนะครับส่วนใหญ่นี่หายากนะครับ แล้ว อะไหล่จ้าวพลังอ่ะตอนนี้เลิกผลิตแล้วด้วยนะครับ ล่าสุดที่ได้ยินมาเนี่ยเขาว่าคอเหวี่ยงจ้าวพลังแท้เนี่ยถ้าเบิกใหม่เนี่ยต้องมีประมาณ 6-7 พันนะครับ ถ้า เกรดพอใช้ได้ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเบอร์ STD แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ บางคนก็บอกว่า หลังจากที่เวลาเจียแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนข้อแท้นะครับเนื้อเหล็กมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ข้อเทียมเขาบอกว่าเจียแล้วอ่ะพอเวลาใช้อ่ะมันก็ยังคอนข้อแคกข้อแคกเหมือนเดิมนะครับเนื้อเหล็กมันไม่เหมือนข้อแท้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเก็บไว้ดีกว่านะครับ ก็ได้ทำการรื้อหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวตัวเนี้ย ก็ได้ลองถามลุงทั้งหลายดูนะครับ ว่าจะทำสีใหม่ดีไหมเขาก็บอกว่าไม่ต้องหรอกเก็บไว้เดิมๆอย่างนี้แหละดีแล้วนะครับก็เลยว่า ตัวนี้จะไม่ทำสีนะครับเดี๋ยวจะเก็บไว้ชมนะครับเอาแบบเดิมๆเลยนะครับ ของก็อยู่ในรังครบๆเลยนะครับ นะครับก็อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับลูกปั๊มนี่ก็จะเป็นของ มาวินนะครับ ตัวนี้ก็150หรือ180 บาทไม่รู้นะไม่แน่ใจอันนี้เป็นลูกปั๊มเก่านะครับอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูลูกปั๊มเดิมนะครับ นี่ลูกปั๊มเดิมนี่ของแท้เลยนะครับนี่นะครับจะมีตายันมาอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับของแท้นะครับ แต่ว่าทีนี้ปลายมันออกซีดๆนะครับเป็นรอยแล้วนะครับก็ เริ่มไม่ค่อยจะโอเคครับไม่ค่อยจะ work แล้วนะครับก็ เลยทำการเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนเปลี่ยนนี่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเพราะว่า ก็มีหลายคนเขาทำดูเขาทำกันแล้วนะครับก็ ลองหาดูได้นะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ไม่ได้รีบทำนะครับก็เดี๋ยววันไหนถ่ายเสร็จทำเสร็จก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะครับ นะครับก็สำหรับใครที่สงสัยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเอาออกยังไงนะครับก็คือมันเป็นตัวเขาเรียกปลายก้านนะครับเป็น อะไรนะเดี๋ยวขอหยิบดูก่อนนะครับว่า มันชื่ออะไรนะครับ นะ ไม่มีบอกอีกนะครับ ก็เรียกว่าบูทแกนปั๊มน้ำมันเครื่องปลายก้านแล้วกันนะครับก็ใครเขาเรียกยังไงก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ก็วิธีเอาออกก็ เอา เนี่ยครับเอาเป็นน็อตอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าหาเหล็กยาวๆก็ได้นะครับเนี่ยน็อตอย่างนี้ก็ได้นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เชื่อมนะครับแล้วก็เอาคีมล็อกเนี่ยจับที่ตัวน็อตแล้วก็ตีออกนะครับ หรือว่าใครมีวิธีเอาออก วิธีอื่นก็ลองแนะนำมาได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปกันตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ